เออจะมาทำไมมา จะมาทำไม จะมาทำไมนะ ไปช่วยจะมาทำไมนะเอา ปูด เอาปูดมาปูดมาเอาปูด เฮ้ย ตดอีกแล้วขิงตดเนี่ย เฮ้ย ตดแล้วขิงตด เฮ้ย ขิงตดป่ะขิงตดป่ะ ไอ้ปะคำน้อยโกนหัวจริงมึงอ่ะ
ก้นอีกอะก้น
โกนไปเถอะเนี่ย หน้าจ้อยผมยาว
ผมยาวหน้าอะไรนะ
หน้ามันจ้อย
หน้าเหมือนพ่อ
ปอนอาจารย์ปอนวันนี้ขอนอนอาบานพรด้วยได้ไหม
อีโมเป็นกลับไปอย่าง